พี่สมโพธเหรอ ตอนนี้ผมถึงร้านที่นัดไว้แล้วนะ โอเคพี่โอเค จ้า รักสิจ้าน้องพลอย
เป๊ก ทำไมต้องมากินร้านนี้ด้วย อร่อยเหรอ
โอ้โหร้านนี้อย่างนี้เลยพี่แป้งปิ๊กมาประจำ
เฮ้ยปิ๊ก โอ้โห
พี่สมโพธ
บังเอิญจังเลย
โอ้โหบังเอิญจริงๆพี่ พี่แป้งนี่พี่สมโพธพี่ชายของเพื่อนปิ๊กเองอ่ะนี่พี่แป้งครับโอ้ยนี่บังเอิญเจอกันจริงๆนะเนี่ยเชิญนั่งก่อนนะพี่เชิญนั่งก่อนครับ
เกรงใจอ่ะ ขอบใจนะ ปิ๊กเคยเล่าให้ฟังบ่อยเลยว่ามีพี่สาวน่ารักน่ารัก แต่ก็ไม่คิดว่าจะน่ารักได้ขนาดนี้โอ้ย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมมีแฟนเป็นของตัวเองแล้ว ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มา
ทำไมต้องขอบคุณที่อุตส่าห์มาด้วยคะบังเอิญมาเจอกันไม่ใช่เหรอคะ เป๊ก
โถ่พี่แป้ง
อันนี้วะ
ไอ้กระโพดอ่อน
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้ทุเรศจริงเลยมึงเนี่ย
ไงวะ
ไม่ใช่กระโพดอ่อน
อะไร
สมโพธ
เอ้ยล้อเล่น
ไอ้นี่เฮ้ย ไอ้
ใคร
อย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกนะ
ลองทายสิ
ไอ้เบลอ
อุ้ย ชัดเจน เจอกี่ทีก็ไอ้เบลอไอ้เบอร์นี่เจอกันมา 7-8 ทียังไอ้เบอร์อีกเจอคราวหน้านี่ถ้าเบอร์เดี๋ยวมาตบให้หายเบอร์เลย ไอ้นี่เพื่อนมึงนี่เหมือนเดิมเลยนะ
หล่อใช่ไหม ขอบใจ
เฮ้ย แล้วผู้หญิงคนไหนวะที่นัดให้มาเจออ่ะ กูจะได้หาแม่ให้เจ๋งมันเลย
ก็ออกไปแล้วเมื่อกี้ไง
เอา
สงสัยจะเขินอ่ะ
อ้าวแล้วนี่มึงมองหาอะไรอ่ะ
ก็มองตามเองไง
เฮ้ย จะมองตามทำไม
ผู้หญิงคนโน้นอ่ะเขาฝากจดหมายมาให้พี่อ่ะ แล้วฝากบอกมาด้วยว่าเขาไม่ได้เขิน
เฮ้ย
มันจะเครียด
นี่ ขอโทษทีฉันไม่ชอบวิธีการเจอกันแบบนี้ คนเราบังคับโชคชะตาไม่ได้หรอก
โอ้โห
โอ้โห ผู้หญิงคนนี้คารมคมคลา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 
อย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นลิ้น
เฮ้ยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเล่นลิ้นถ้าเล่นลิ้นมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย แต่ฉันชอบเว้ย
เล่นลิ้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่นี่
เฮ้ย ชอบผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แล้วเว้ยของกู
กูรู้แล้ว นี่สมบัติสำนวนอย่างนี้นะเดี๋ยวนี่กูจัดการให้ น้องกระดาษปากกาหน่อย
ระวังนะ เฮ้ยเอ็งอย่าบอกนะว่าจะเอากระดาษเนี่ยมาเขียนจดหมายตอบน้องเขาเนี่ย
แล้วดูลักษณะเหมือนว่ายน้ำได้ยังไงวะฮะ
ไอ้นี่ไม่ท่าว่ายน้ำหรอก
แล้วท่าอะไรเรา
ถ้าจะบ้า
โอ้